ตาตกเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามนะบางคนก็มีปัญหาแบบเรื่องการมองเห็นด้วยก็ได้ค่ะสำหรับคนที่แบบยังรู้สึกกลัวกลัวการผ่าตัดยังไม่อยากผ่าอยากจะรู้ว่าถ้าไม่ผ่ามันจะพอจะมีอะไรช่วยเขาได้บ้างนะคะหมอก็ขอแบ่งเรื่องตาตกออกเป็นนะคะ2สาเหตุ อย่างแรกก็คือกล้ามเนื้อที่มันใช้ในการเปิดเปลือกตาค่ะมันทำงานผิดปกติจะเห็นว่าขอบเปลือกตามันตกลงมาเกิดจากกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเปิดเปลือกตาเขาว่าทำงานได้น้อยกว่าปกติ เจอได้ในคนอายุน้อยด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนอายุมากอย่างเดียวนะคะ บางคนแบบเป็นตั้งแต่กำเนิดอาจจะต้องผ่าตัดแก้ไข แต่ว่าถ้าเรามาเป็นในตอนอายุมาก บางทีมันจะมีเรื่องแบบมีก้อนไปกดทับเส้นประสาทอะไรอย่างนี้ได้หมอก็เลยแนะนำว่าไปพบจักษุแพทย์ก่อนดีกว่า เราจะได้รู้สาเหตุที่แน่นอนจะได้แบบไม่ต้องกังวลได้แก้ไขให้ถูกนะคะ
อืม
อย่างที่2ค่ะเกิดจากเวลาอายุมากขึ้นแล้วผิวมันหย่อนนะมันก็ทำให้แบบมันลงมาปิดเปลือกตาเนาะจะเห็นว่าตรงขอบเปลือกตาค่ะเขาไม่ได้ตกลงมานะคะขอบเปลือกตาเขาอยู่ที่เดิม
อืม
แต่ว่ามันจะเป็นตรงผิวที่ตกลงมานะคะจะพบได้ในคนอายุมากนะก็จะเกิดจากหลายสาเหตุเลย อย่างแรกเลยก็คือเรื่องผิวก่อนเลยคอลลาเจนที่ผิวเราลดลง มันก็ทำให้ผิวเนี่ยเขาหย่อนคล้อยลงมา อย่างที่2ก็คือเรื่องกระดูกที่ทรุดตัวลงกระดูกที่เวลาอายุมากขึ้นแล้ว กระดูกเบ้าตาเรากว้างขึ้นนะคะ กระดูกขมับเราทรุดลง พอโครงสร้างชั้นลึกกระดูกหายไป ผิวด้านนอกก็จะตกลงมากลายเป็นหนังตาที่มันเกินนะคะ ถ้าเกิดยังไม่ผ่าตัดหมอก็จะแนะนำให้ซ่อมผิว คือถึงผ่าตัดจริงๆหมอก็แนะนำว่าต้องซ่อมผิวอยู่ดี เพราะว่าที่บอกว่าตัวคอลลาเจนที่ผิวน่ะทั้งหน้าผากทั้งตัวเปลือกตาคอลลาเจนมันลดลงนะเราก็ซ่อมผิวด้วย
อ่า
ArBeaute ArBeaute จะเป็นพลังงาน monopolar RF นะคะ ไปยิงกระตุ้นให้ผิวเราสร้างคอลลาเจนมากขึ้นนะ ผิวมันก็จะกระชับขึ้น พอผิวกระชับขึ้นอ่ะตรงเนี้ยมันตึงขึ้นนะ
อืม
มันก็จะดึงขึ้นได้ พอเราแก้เรื่องผิวเสร็จแล้วเราก็มาแก้ที่กระดูกที่บอกว่ากระดูกขมับเราทรุดนะ เราก็ฉีด Filler เข้าไปเติมตรงขมับที่ทรุดลงไปนะคะ ก็พอขมับเขาเต็มขึ้นเขาก็จะดึงหางตาตรงนี้ขึ้น
อันนี้ก็คือรูปที่หลังทำทันทีนะคะ มา ArBeaute รอบ2แล้วนะคะ สังเกตว่าหางคิ้วนะคะ ก่อนทำก็คือจะตกนะ แต่ว่าพอซ่อมผิวเติมขมับเข้าไปบริเวณหางคิ้วที่ตกขึ้นมา
ใช่แต่ว่าอันนี้ยังไม่เต็ม ถ้าเกิดเติมจนเต็มอ่ะก็จะยกขึ้นได้มากกว่านี้อีก
ใช่
คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นจากหลายสาเหตุอ่ะ ถ้าเราแบบหวังพึ่งการผ่าอย่างเดียวอ่ะ มันก็จะไม่ธรรมชาติ ถ้าเกิดว่าเราซ่อมผิวด้วยขับฉีดขมับให้มันเต็มด้วย
อืม
ผิวเราดีปุ๊บผ่ามามันก็จะสวยกว่าคนที่ไปผ่าอย่างเดียว อาจจะต้องดูเป็นคนๆไป เพราะว่าบางคนอ่ะ แค่เติมขมับ แค่ซ่อมผิว HIFU Botox ก็สวยแล้ว ก็ยังไม่ต้องทำก็มี
ก็ไม่ต้องมาผ่าตัด ไม่ต้องเสี่ยงเป็นแผลเป็น
ใช่ ค่ะ
ไม่ต้องเสี่ยงเป็นคีลอยด์นะคะ โอเค